สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ ขณะนี้ก็แปดนาฬิกาหกนาทีนะครับ แปดนาฬิกาหกนาที หลวงตาท่านจาริกธุดงค์ออกจากวัดท่าหลวงมาก็ตอนนี้ก็มาถึง สี่แยกแล้วนะครับเนี่ย มาถึงสี่แยกแล้ว โอ้
ดอกไม้พวงมาลัยสามารถแบ่งกลับไปบูชาที่บ้านได้นะครับน้ำเสร็จแล้วส่งต่อขึ้นรถคันด้านหลังนะครับน้ำแกะแบ่งมาแล้วส่งต่อขึ้นหกล้อด้านหลังนะครับ นมที่เจ้าหน้าที่ให้เด็กสามารถนำกลับไปทานที่บ้านได้เลยนะครับ น้ำดื่มดอกไม้บูชาที่บ้านได้ครับ
อ่ายกไว้ก่อนนะครับ
ถวายหลวงตาส่งต่อขึ้นรถด้านหลัง
อ่าครับผม สาธุอนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ สาธุสาธุครับผมสาธุครับ พี่ยกขึ้นด้วยนะอ่ายกขึ้นครับสาธุสาธุครับยกขึ้นถวายก่อนนะครับ สาธุสาธุครับอยากให้พี่น้องทุกคนทุกท่านได้รับบุญ เต็มๆนะครับที่ท่านมารอ นะครับ
บูชาต่อที่บ้านได้นะครับ น้ำดื่มส่งต่อขึ้นรถหกล้อด้านหลังนะครับถ้าแบ่งไปแล้วส่งต่อขึ้นรถหกล้อด้านหลังนะครับ อาสาสมัครกันทางแก้ด้วย จราจรทางแก้ด้วยครับ
ไม่ได้ผ่านปากช่องนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ ตอนนี้มาถึงสี่แยกแล้วนะครับ สี่แยกไฟแดงนะครับ ตอนนี้ก็ตรงไปทางด่านขุนทดนะครับ
จะผ่านโรงพยาบาลท่าหลวง
ครับอาจารย์
ผ่านโรงพยาบาลท่าหลวง
ผ่านโรงพยาบาลท่าหลวง
พยาบาลท่าหลวง
อ่า
หน้าหนองประดงบอกผู้
นะครับพระอาจารย์นั้นบอกว่าเนี่ยตรงไปผ่านโรงพยาบาลท่าหลวง
บ้านหนองบัวดงบ้านหนองประดงบ้านหนองประดงแล้วก็บอกผู้
บ้านหนองบัวดงแล้วก็บอกคู่นะครับพระอาจารย์ท่านบอกนะครับ พระอาจารย์ท่านอยู่ที่นี่นะท่านจะรู้นะครับ มาถึงหน้าสถานี ตำรวจภูธรท่าหลวงนะครับ อ่าลุง พี่นันกับลุงจันนะครับ เออ กี่โลพี่
สามครับ อะไรสามโล เป็นบ้านเป็นบ้านครับ
สามกิโล ไม่มีขีด
สามกิโลพอดี
สามกิโลพอดี
ครับอีกสองจุด
เออลุงจันลุงจันกับพี่นันนี่ห้ามโกหกนะ อีกสามกิโลนะครับจะถึงจะพักหลวงตาท่านจะพักที่บ้านนะครับก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนพี่น้องรับชมไปเรื่อยๆ รู้แต่ว่าสามกิโลนะครับ
น้ำไปเป็นน้ำมนต์เลยครับ
อ่ะ นมให้เด็กเลยนะพี่เด้อนมให้เด็กไปดื่มเลยนะครับพวงมาลัยนำไปไหว้พระที่บ้านนะครับ อ่ะสาธุสาธุครับ อีกสามกิโลครับ ให้พี่น้องติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ สาธุสาธุครับ
วางไว้เลยครับเดี๋ยวรถมาเก็บตามหลังครับ พอแล้ววางไว้เลยครับเดี๋ยวรถเก็บตามหลังนะครับพอแล้ววางไว้เลย
สาธุสาธุครับผมสาธุครับ อ่ะยกน้ำเลยนะพี่นะยกน้ำถวายก่อนนะครับ อ่าสวัสดีอ่าลุงกายครับสวัสดีลุงกายยามเช้าๆนะครับ
วางไว้เลยครับน้ำนะครับ ถือไว้ถือไว้เออถือไว้แล้ววางไว้เลย
สาธุสาธุครับผม ดอกไม้นำไปบูชาพระที่บ้านได้เลยนะครับ
ลงน้ำรอเลยนะครับลงน้ำรอหลวงตาเลย
สาธุสาธุครับยกน้ำไว้รอครับอ่าคุณป้ายกน้ำเลยเด้อ
ทีเดียวเออ
อ่ายกน้ำไว้ครับสาธุสาธุ
ระวางไว้เลยครับ
ยกน้ำถวายหลวงตาก่อนนะครับเราจะได้ทั้งบุญได้ทั้งพรได้ทั้งบุญนะครับ อ่า เอาซ้อนกันไหมพี่สาธุสาธุ แต่ถ้าเรานำน้ำมาเรามาตั้งไว้นะครับ เราก็จะได้แต่พรจากหลวงตาเนาะหลวงตาเข้าหัวก็คือให้พรแต่เราจะไม่ได้บุญที่เราถวายน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ได้ทั้งสองอย่างนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ
ได้ครับน้ำดื่มดอกไม้ น้ำดื่มในส่วนที่เหลือจะถวายหลวงตานะส่งขึ้นรถด้านหลังนะครับส่งขึ้นรถด้านหลังดอกไม้
สาธุสาธุครับ
นมที่เจ้าหน้าที่ให้เด็กนะครับสามารถนำไปทานได้เลยนะครับนมที่เจ้าหน้าที่ให้เด็กนะครับ
สาธุสาธุ ครับก็หลายคนหลายท่านนะครับท่านก็ห่วงภาพนะครับผลสุดท้ายก็ไม่ได้เคาะหัวก็มีนะครับ ก็อยากให้ได้ทั้งบุญทั้งพรนะครับ ครับ โรงพยาบาลท่าหลวงนะครับ โรงพยาบาลท่าหลวง ฝั่งซ้ายนะครับ โรงพยาบาลท่าหลวงจังหวัดลพบุรี นะครับ ดูโฆษณาให้เสี่ยตั้มแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แล้ว ขอบคุณครับคุณลุงจันศรีครับ ก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่น้องญาติธรรมก็ขอบคุณพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลยนะครับนี่ โอ้มีสายวิบากด้วย สายวิบากสองคันนะครับ
ยืมรถพี่เขา
โรงพยาบาลท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับพี่น้องญาติธรรมมาถึงแล้วนะครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับ
แต่มันหนักยาไม่เอา
จับถวายก่อนครับ นมนี่พี่เอาให้เด็กเลยเด้อนี่ให้ลูกเลยให้ลูกไปดื่มหลวงตาข้อรับแล้วพวงมาลัยก็ไปไหว้พระนะครับนม นมพี่แจกเด็กเลยเด้อ ครับตรงไหนไม่มีเด็กจะเดี๋ยวข้างหลังจะเก็บขึ้นรถนะครับ
บอกว่ามันหนักแต่ไม่เอา
ด่านขุนทดเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับพี่น้องญาติธรรมเนาะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายป้ายให้ดู นะครับนี่ ด่านขุนทดเจ็ดสิบเจ็ดอำเภอสีคิ้วร้อยกิโลครับ นครราชสีมาร้อยสี่สิบห้าโลจาก ด่านขุนทดไปบ้านผมนะครับก็ประมาณร้อยกว่ากิโลพี่น้องญาติธรรม ประมาณร้อยแปดสิบโลร้อยเก้าสิบโลนะครับ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะแวะไปสักวันหนึ่งนะครับ ต้องรอดูก่อนนะครับว่าพี่น้อง ถ้าไปบ้านหรือยังไงก็จะแจ้งพี่น้องนะครับ แต่ถ้าไปก็ไปวันเดียวครับพี่น้องญาติธรรมนะครับกลับมาหาพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ